สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ นี่พาไปเบิ่งคอกงัวครับ <coughs> มื้อเช้าพ่อเอกบอกให้ปู่ไปหาช่างมาซอยนะครับ แต่ว่าพอเขาไปหาในบ้านแล้วคือเขาบ่ว่างครับ ช่างที่จะมาช่วยไม่ว่างเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้คนมาซอยครับ ก็เลยได้เฮ็ดกันอยู่สองคนเพิ่นนะครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดมื้อนี้คือแดด แดดคักครับ มื้อนี้คือแดดคักนะครับพี่น้อง บ่มีหม่องสิเซานะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้คนมาช่วย ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจ้างนะครับ แต่มันหาคนบ่ได้ครับ คนจ้างบ่มีนะครับ คนรับจ้างไม่มีนะครับ ก็เลยได้เฮ็ดกันเองนะครับ มา สองทองแล่นนำมา มาพ้อดีๆ บัดนี้ เสร็จแท้ สองทองแล่นนำมา มาพ้อดีๆ บัดนี้มา กล้ามาบ่ ดีๆ เห็นแล้วบาดนี้ เอา เสร็จดีๆ แท้ เบิ่ง ทองคำเพิ่นเห็น เอา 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 ไปแล้วพุ้น เอา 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 หยุด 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 หยุดเลย หยุด ทองคำเห็นควายแม่ฮนเลยบาดนี้ <laughs> ทองคำเห็นควายแม่ เบิ่งพี่น้อง นั่นละที่เพิ่นขาดเมื่อคืนก็แบบนี้แหละครับ เพิ่นเห็นควายแม่นะครับ
อย่าพาน้องลงถนนนะเด้อ
เพิ่นเห็นควายแม่เมื่อคืนนี่ก็ฮนแบบนี้ล่ะ ย่างอ้อมต้นบักม่วง เหง้าบักม่วงจนเสือกขาดนะครับ นี่ เอาอีกละนี่ เพิ่นเห็นนี่ นี่ควายแม่ นี่ครับ สามโต เสาตั้งเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 12 ต้นนะครับ เสา แต่ว่าตอนนี้ตั้งไป 11 ต้นนะครับ
ดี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 พอได้แล้วเหนื่อยดีดี เดินไม่ต้องไล่ละหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน พอไม่ต้องละ ไม่ไปแล้วนะไม่ไปไม่ไป
<laughs> ดีดี มันต้องถืกแส ต้องถืกแส บอกให้หยุดบอกให้หยุด บอกให้หยุดเว้าบ่ฮู้เรื่อง หือหือ ฮู้บ่คำว่าหยุดนั่น ยังอีก
พอนะนะพอแล้วโดนแต้แน่
หือ ลิ้นห้อยพอแห้งนี่สิ นี่ครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ที่ ตัด เมื่อกี้แล้วครับจาก ไอ้ คู่สานะครับแล้วก็นี่ มีเลื่อยแบบเลื่อยมาใหม่นะครับแล้วก็ไม้เก่า เป็นบางท่อนนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครง มื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นเช้าแล้วก็ มุ่งมื้ออื่นนะครับ หลังจากนั้นก็สิได้เฮ็ด อันนี้นะครับหลังจากนั้นก็สิได้เฮ็ด แอม เฮ็ดประตูเฮ็ดอันนี้นะครับ มื้ออื่นก็แล้วครับพี่น้อง เพราะว่า มันก็สิไอ้ ยากนำตั้งเสานี่แหละครับเพราะว่าต้องจับ ระดับนะครับ จับระดับน้ำนะครับ ส่วนสูง แล้วก็ องศานะครับนี่ ซื้อเอียดเลียดครับ รอบนี้เป็น วิศวะนะครับ รอบนั้นเป็นวิศวกะครับรอบนี้เป็นวิศวกรนะครับ ทองคำห้นขนาดเลย นี่ครับ ความใหญ่ก็สิใหญ่กว่าเก่าอยู่ครับใหญ่กว่าอยู่ทางพุ่นที่ย้ายออกมาอยู่นะครับ ใหญ่กว่าเก่าอยู่นะครับพี่น้อง แต่ใหญ่กว่าเก่าบ่หลายดอกครับ เพราะว่าเราใส่ไม้ตัวเก่านะครับ ใส่ไม้เก่าใส่สังกะสีเก่านะครับถ้าสิไปขยายแรงก็ สิบ่พอสิได้ต่อหั้นต่อนี่อีกก็ บ่ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ วัสดุอุปกรณ์ตัวเดิมชุดเดิมนะครับเราก็เลยต้อง ใส่ ไอ้ ตัวเก่านะครับ ขนาดกะใกล้เคียงกับแบบเดิมนะครับแบบเก่านะครับ รถนักเรียนมาแล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง แดดก็เลย ตอนนี้ก็เลยพออยู่พอเซานะครับ <laughs> หลังจาก4 โมงนี่สิพออยู่ในแดดได้อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือ โอ้ยบ่ไหวดอกพี่น้อง โตใครโตมันล่ะครับ
นั่งนี่เลยเรามา ดีดิมา
เบิ่งทองคำ ห้นขนาดเลยทองคำ โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเนาะครับเนาะทีมงานบ่ย้านแดดครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ